อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในตอนที่ 9 ด้วยการนำหนังสือที่มีชื่อว่ากีตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีดเป็นหนังสือ สาระสำคัญต่างๆในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนังสือตำราเล่มนี้ท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัลตอโซฟี ฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านเป็นหนึ่งในคณาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ผมเองก็ได้สัมผัสกับ การสอนของท่านเป็นระยะเวลา1ปีด้วยกัน และท่านได้มอบหนังสือตำราเล่มนี้เพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของหลักอากีดะห์ก็หวังว่าหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นการไต่ระดับในการศึกษาในเรื่องของหลักอากีดะห์หรือหลักการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราอยากที่จะนำเรียนในสาระใหม่นั่นก็คือแหล่งอ้างอิงหลักฐานในการยืนยันหลักความเชื่อศาสนาอิสลาม เมื่อเราได้ศึกษาในคราวก่อน ความหมายของหลักความเชื่อแล้วก็ หนังสือตำราของบรรดานักวิชาการที่พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อที่มีความแตกต่างกันในอดีตที่มีการแต่งหนังสือตำราของพวกเขาด้วยกับ ชื่อต่างๆมากมายและเราก็ได้พูดถึงผู้ที่อยู่บนแนวทาง ซะลัฟหรือแนวทางที่อยู่บนหลักการหรือหลักความเชื่อที่ถูกต้อง ว่ามีชื่ออะไรบ้างและในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่า เป็นประเด็นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันเพื่อที่จะเป็นการยืนยันในเรื่องของหลักความเชื่อที่ถูกต้อง ดังนั้น หัวข้อในวันนี้มอซอดิรุนอะกีดะตินอิสลามียะห์แหล่งที่มา ในการยืนยันหลักความเชื่อที่ถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญในคราวก่อนเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของคำว่าอันอะกีดะห์ และคำว่าอันอิสลามียะห์ ถือเป็น เขาเรียกว่า แหล่งที่มา ทั้งสองอย่างนั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์ วะมาซอฮะมินรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แหล่งอ้างอิง ในหลักความเชื่อหลักการศาสนาที่มีความโดดเด่นนั่นก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์นั่นก็คืออัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วะมาซอฮะมินซุนนะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสายรายงานที่มีการสืบรายงานถูกต้องอ้างอิงไปยังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่าวะลัยซะลินอะกีดะติมัสดารุนซาลิซุน ใน การนำหลักฐาน ยืนยันหลักความเชื่อที่ถูกต้องหรือหลักความเชื่อที่อยู่ในหลักการศาสนาเนี่ยไม่มีแหล่งอ้างอิง หลักฐานที่3พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีแค่2อย่างนั่นก็คือ